สโล <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้คัดคัดคัด ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Minecraft นะครับ มาพบกับผมนะครับ My Gamer นะ วันนี้ผมก็จะ ไม่รู้จะมาทำอะไรนะ มาดูบ้านผมในซิงเกิลนะ กากๆนะ อันนี้ โอเค อันนี้ก็รถไฟเนี่ย ไว้ชมบ้าน ชมเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียก ชมไม่รู้นะ นึกไม่ออก เขาเรียกว่า ชมอะ ไว้ชม ไม่รู้ นี่เราก็จะมาดู กับดัก หมูกันนะ แบบกากๆแล้วผมคิดเอง อันนี้ผมคิดเองนะ
ไม่ว่ายังไงเหตุผลใดๆสุดท้ายก็คือรักเธอ
มันต้องแบบ มีคนมา ถ้ามันไม่มา มันจะไม่เกิดนะ เราต้องมาดูใช่ไหม พอเรามาดูว่ามันจะเกิดนะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ ลงไปดี ลงไปดี ลงไป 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 ลงไปเลย ลงไป ลงไป ไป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  เฮ้ย เอา เฮ้ย ตัวไหนตายก่อนแล้วเนี่ย โอ๊ย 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 อย่างนี้ละปุ๊บ เราไปดู กับดักกันเลย เร็ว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  นี่ฮะ หมูก็จะลงมาอย่างนี้นะ ปุ๊บมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ลงไปเก็บนะ นี่ เห็นไหมมีลาวา เอาป้ายเนี่ยกั้นเอาไว้นะฮะไม่งั้นแล้วลาวามันจะทะลักได้นะ เราก็ตายไปด้วยหมูก็ตายไปด้วยนะฮะ
เพียงเธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย
โอเค มืดยังเอ่ย
ไปได้ไหมถ้าฉันจะขอเธอคนนี้ ยอมรับในหัวใจของฉัน อาจเป็นเพราะ
ผู้เช้าเช้า
ผู้หญิงที่แสนดี
อุ๊ยอุ๊ย เนี่ย ไม่ได้ทำคลิปเพราะเนี้ย มาสร้างบ้านเล่นนะ เซ็ง แค่เซ็งนะ อันนี้เป็นที่ทิ้งขยะนะ เนี่ยสาธิตให้ดู จุ๊บ แล้วก็ รอเนี่ย มันก็จะตกไปลาวานะฮะ นี่ประมาณน้ำเนี่ยประมาณ8บล็อกนะประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8บล็อกนะ เราจะพากันไปชม เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำไม่ได้นะ นี่ฮะ ไม่ชัดเนี่ย อันนี้พวกกับดัก monster นะฮะแต่ผมทำเสียไปแล้วอ่ะ ช่างมันฮะ เอาไว้ดูสวยๆอ่ะ อันนั้นก็ที่ผม ทำปั๊มหินนะ ผมจะทำนี่แหละ ผมจะว่า ผมปั๊มหินใช่ไหมฮะแล้วก็ผมขยายไปฮะ เป็นบ้านดูบ้านผมเนี่ยทำกับดิน ทางไรมาก เนี่ย อุ๊ยอุ๊ยไข่ออนไข่เอ็ม อันนี้วิธีทำนะ ง่ายมาก เอาเนี่ยสายและสโตนต่อกันนี่ ที่ผมทำบล็อกไปบล็อกหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว redstone เนี่ย มันจะ โอเคมันก็ได้นี่หว่า ผมกลัวว่ามันจะไปโดนไอเนี้ย มันจะไปโดนไอเนี้ย แล้วสายมันจะเสียอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลย ลบไปบล็อกหนึ่ง เนี้ย อัน ส่วนไอ้พวกนี้นะผมก็ทำเป็นห้องลับนะห้องวิจัยอะ อยู่ไหนแล้ววะ นี่ เนี่ย ผมก็ยังไม่ทำอะไรเลยฮะขยายเอาไปก่อน ผมก็วิจัย แบบกากๆไปดิ เนี่ย ง่ายๆอะ อุ๊ย ใครอยากทำห้องลับแบบผมก็ทำได้นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ พามาดูบ้านผมในซิงเกิลนะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ